อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแล้วแต่จ้าเอจะพาทำเมนูไข่พระอาทิตย์ เราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยจ้า ส่วนผสมทั้งหมดของเรานะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปสองฟอง คนพอแตก น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย พริกไทยป่น คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ข้าวเหนียว คลุกขยำข้าวเหนียว ให้ไข่เกาะจนทั่ว ขยำให้ข้าวเหนียวเรียงเม็ดไม่เกาะกันเป็นก้อน คลุกไข่จนทั่วข้าวเหนียวดีแล้วก็ใช้ได้นะคะ พักไว้สิบนาทีให้ข้าวเหนียวดูดซึมน้ำไข่ พักครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดไข่พระอาทิตย์กันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อน ทาน้ำมันพืชให้ทั่วกระทะ กระทะร้อนดีแล้วนะคะ ตักข้าวเหนียวที่เราผสมไข่ไว้ จัดให้เป็นรูปทรงวงกลม นาบกระทะประมาณหนึ่งนาที หรือสังเกตว่าด้านบนไข่นะคะ เริ่มมีฟองอากาศเล็กๆ ให้พลิกกลับด้านค่ะ นาบกระทะต่อไปประมาณหนึ่งนาที สีสวยสุกทั้งสองด้านแล้วก็ใช้ได้ค่ะ เกลือป่น เราจะโรยเกลือป่นหยิบมือ ให้ทั่วไข่พระอาทิตย์ ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ อืม ข้าวเหนียวนุ่มมาก หอมไข่ หอมน้ำปลา สุดยอด